เนื่องจากเวลาล่วงเลยนะครับ ผมขออนุญาต move on ไปเลคเชอร์ต่อไปนะครับ ซึ่งวิทยากรของเรานะฮะก็ได้รับเกียรติมาจากอาจารย์ที่จบทางด้าน vascular มาเป็นอย่างดีนะครับ ก็ปัจจุบันอยู่หน่วย trauma นี่แหละนะฮะไม่ไกลไม่ไกลนะครับ ก็ จะมาบรรยายให้เราฟังในหัวข้อเกี่ยวกับ VTE prophylaxis นะครับ ว่ามันมีความสำคัญยังไงบ้างนะฮะก็ขอเรียนเชิญอาจารย์แพทย์หญิง parichat ตันมิตรครับ
ค่ะก็ กราบเรียนอาจารย์ชยุทธนะคะ แล้วก็สวัสดีผู้เข้าร่วมประชุมทุกทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพูดถึง VTE prophylaxis นะคะ เดี๋ยวจะขอแถมเป็น General Surgery แล้วก็ใน Trauma Patient นะคะ VTE คืออะไรสำคัญอย่างไรนะคะ VTE คือย่อมาจาก venous thromboembolism นะคะ ประกอบไปด้วย สอง ส่วนด้วยกัน หนึ่ง ก็คือ Deep vein thrombosis ก็คือการมีลิ่มเลือดอยู่ในหลอดเลือดดำส่วนลึกของร่างกายนะคะ อันที่สองก็คือ pulmonary embolism หมายความว่าลิ่มเลือดนั้นได้ปลิวเข้าไป แล้วก็ไปอุดอยู่ที่หลอดเลือดของปอดเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งก็จะเกิดผลร้ายต่างๆตามมา เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ Pathophysiology นะคะ ก็ได้แก่ สาม ประการนี้ค่ะ endothelial injury stasis แล้วก็ hypercoagulability ค่ะ อันที่หนึ่ง endothelial injury นะคะ เกิดได้ทุก สถานการณ์เลยตั้งแต่หนึ่งผู้ป่วยมีอุบัติเหตุมาก่อน โดนชนอะไรเงี้ยก็เป็น injury ได้ รวมถึงตัวเรานี่แหละค่ะทำให้เกิด injury ก็คือการผ่าตัดกระบวนการต่างๆ ไม่ว่าจะจะเป็นการ mobilize อวัยวะอื่นต่างๆ หรือว่าการที่ ตอกเคาะใน orthopedics นะคะ รวมถึงต่อมาก็เป็น stasis stasis เนี่ยคนไข้เกิดขึ้นตั้งแต่นอนโรงพยาบาลแล้วค่ะ นอนบนเตียงนอนลงนอน admit เข้ามาปุ๊บก็ stasis เรียบร้อยแล้ว แทนที่จะได้เดินเหมือนปกติใช่ไหมคะ เลือดก็หยุดนิ่งนะคะ ต่อมามันก็เกิด clot ได้นะคะ รวมถึงต่อมาก็อาจจะมีการทำการผ่าตัด ผ่าตัดก็คือนอนบนเตียงนิ่งๆ เป็นเวลานาน เลือดก็ไม่ได้ไหลตามปกติแล้วนะคะ หรือจะเป็นการใส่เฝือก การทำ restrain ต่างๆของเรานะคะ แล้วก็การที่ทำ fixation ต่างๆ อันสุดท้าย hypercoagulability นะคะ ก็คือเป็นกระบวนการที่เลือดมีการแข็งตัวผิดปกตินะคะ อันได้แก่บางคนอาจจะใช้ฮอร์โมนใช้ยาต่างๆ หรือจะเป็นโรคของตัวเขาเองนะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น หนึ่ง เมื่อเกิด thrombus อยู่ในหลอดเลือดดำชั้นลึกแล้ว thrombus นี้สามารถปลิวขึ้นมานะคะ มาอุดมาอุดที่หลอดเลือด ที่จะไปปอดได้นะคะ ก็คือ pulmonary artery นั่นเองนะคะ หลอดเลือดดำชั้นลึกที่พูดถึงเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือหลอดเลือดดำชั้นลึกของขานั่นเองนะคะ ก็เมื่อมาอุดจะเกิดอะไรขึ้น ก็ทำให้เลือดไปฟอกที่ปอดไม่ได้ใช่ไหมคะ คนไข้ก็จะเกิด hypoxemia นะคะ กระบวนการถัดมานะคะ เมื่อเกิดการอุดตันของทางออกเลือดที่จะไปปอดแล้วนี่ ก่อนก่อนหน้านั้นจะเป็น right ventricle นะคะ right ventricle ก็ไม่สามารถสูบสูบฉีดเลือดออกมาได้ใช่ไหมคะ เขาก็เรียกว่าเป็น อาร์ วี เนี่ย failure เพราะฉะนั้นก็ทำให้เกิดอะไรได้บ้าง เกิด persistent hypotension เกิด obstructive shock แล้วก็ cardiac arrest เห็นคุณพยาบาลมาเยอะก็หลายคนน่าจะมีประสบการณ์ ผู้ป่วยเดินไปเข้าห้องน้ำอยู่ดีๆก็ arrest ผู้ป่วยกำลังจะกลับบ้านวันถัดมา อยู่ดีๆก็คลำ pulse ไม่ได้ นี่แหละค่ะ หนึ่งในสาเหตุนั้นคือ pulmonary embolism นั่นเองนะคะ สำหรับถามว่าเกิดขึ้นบ่อยแค่ไหน อันนี้ตัวเลขในอเมริกาก็ประมาณ หนึ่งร้อย ต่อ หนึ่งแสน คิดตัดเลขง่ายๆก็คือคน หนึ่งพัน คนเกิดขึ้น หนึ่ง คน ไม่น้อยนะคะ หนึ่งพัน เกิด หนึ่ง คน ในเนี้ยในโรงพยาบาลแห่งนี้ก็เกิน หนึ่งพัน แล้ว ดีไม่ดีอาจจะเป็นเรานะคะ เพราะฉะนั้นการป้องกันก็เป็นกระบวนการหนึ่งที่สำคัญ มาดูตัวเลขในยุโรปบ้าง ตัวเลขล่าสุดนะคะ ผู้ป่วย หนึ่งล้านห้าแสนคนต่อปีเกิด Deep Vein Thrombosis เกิด Pulmonary Embolism แล้วก็ ห้าแสน คนในยุโรปต่อปีเสียชีวิตเพราะสิ่งนี้ค่ะ เยอะมากทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเราต้องมา assess risk กันนะคะ ต้องทำงานเป็นทีมนะคะ ก็ทุกคนที่ก้าวเข้ามาในโรงพยาบาลแห่งนี้จะต้องได้รับการ assess risk นะคะ โดยเฉพาะแผนกศัลยกรรมนะคะ ถ้าพี่พยาบาลเห็นว่าเคสไหนไม่มีให้ทวงได้ทันทีเลยนะคะ เพราะเราจะให้ VTE เป็นศูนย์นะคะ โอเคค่ะ ถ้าเรา prophylaxis ได้ เราจะลดการเกิดได้ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะคะ ซึ่งสกอร์ที่เราใช้ ถ้าเป็นผู้ป่วยศัลยกรรมทั่วไป เราจะใช้เรียกว่า Caprini Score นะคะ มาดูกันนะคะ มันก็เป็น checklist นะคะ เป็นการให้คะแนนเป็นแต้ม แล้วเราก็จะมาดูว่าบวกคะแนนแล้วใครเป็น category ไหน ไม่ว่าจะเป็น low moderate หรือ high นะคะ ทดเลขไว้ในใจนะคะ สองแต้ม สี่แต้มมากกว่า ห้าแต้มนะคะ ก็มีโปรแกรมค่ะ ไม่ต้องท่องมาก แต่คร่าวๆค่ะ เอาอย่างนี้ถ้าคนไข้เข้ามาในโรงพยาบาล ถ้ามีโรคประจำตัวต่างๆ ได้แก่ lung disease heart disease หรือมี heart fail เอ็ม ไอ ช่วงนี้ก็จะได้ไปแล้ว หนึ่ง คะแนนนะคะ ก็ แต่อีกอันนึงก็คือที่สำคัญที่เราอ่ะอาจจะต้องซักประวัติเพิ่มเติม ถ้าคนไข้เป็นผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงที่เป็น postpartum หรือเคยมี recurrent abortion หรือคนที่ทานหรือใช้ฮอร์โมนนะคะ อันนี้ก็จะได้ไปอีกหนึ่งแต้มแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าลืมซักประวัติเขาเพิ่มนิดนึงนะคะ อันที่ได้สองแต้มก็ได้แก่คนไข้ที่ผ่าตัดเกิน สี่สิบห้า นาที โดยส่วนใหญ่แล้วเกินไหมคะ เขียนเข้าไปใน โอ อาร์ น่าจะเกินนะคะ และ laparoscopic surgery มากกว่า สี่สิบห้า นาที ส่วนใหญ่ก็เกินค่ะ ได้ไปแล้ว สอง แต้มด้วยกันนะคะ ก็นอกจากนั้นก็อื่นๆ ก็พวกที่มี central line พวกใส่ cast ต่างๆ สาม แต้มได้แก่ใครบ้าง ส่วนใหญ่ในกลุ่มนี้ก็จะเป็นผู้สูงอายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า ปี หรือว่ามี coagulant พวก lupus anticoagulant อะไรต่างๆ พวกพวกการแข็งตัวของเลือดผิดปกติอะค่ะ ในกลุ่มนี้ที่จะได้ สาม คะแนนนะคะ หรืออันนี้ค่ะสำคัญ ห้า คะแนนมี สี่ ประการนี้นะคะ หนึ่ง stroke น้อยกว่า หนึ่ง เดือน สอง elective arthroplasty สาม hip pelvic leg fracture สี่ acute spinal cord injury น้อยกว่า หนึ่ง เดือน เห็นไหมคะ คนไข้พวกนี้เยอะมาก ๆ ทีเดียวตามวอร์ดเรานะคะ พวกเปลี่ยนเข่าเปลี่ยนข้อต่างๆ พวก spinal cord injury แล้วก็พวก stroke ได้ไปแค่ได้หนึ่งข้อหาได้ ห้า คะแนนเลย เพราะฉะนั้นตีเป็น high risk ทันทีนะคะ มาดูว่าจะเป็นยังไง ถ้าได้มากกว่า ห้า คะแนนก็ หกเปอร์เซ็นต์ทีเดียวนะคะ ถ้าไม่มี prophylaxis อะไรเนี่ยก็จะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ เป็น VTE นะคะ นอกจากนี้ก็มีสกอร์อื่นๆนะคะ Roger score ก็เป็นอีกอันนึง แต่ของเราคิดว่าใช้ Caprini ก็ง่ายที่สุดนะคะ แล้วก็ทั่วโลกก็ใช้กัน แต่อ่าอีกอันนึงก็จะเป็นของ trauma นะคะ เดี๋ยวจะพูดถัดไปนะคะ โดยรวมแล้วกระบวนการที่เราจะ prophylaxis มีมีเมื่อก่อนมี สาม อันนะคะ แต่ ไอ วี ซี filter เดี๋ยวนี้เขาเขาไม่มี paper สนับสนุนแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็มี สอง กระบวนท่าก็คือ mechanical prophylaxis นะคะ ไม่ว่าจะเป็น stocking หรือว่าเป็นการใส่ เอส ซี ดี นะคะ หรือ pharmacoprophylaxis นะคะ ทีนี้ถ้าเมื่อกี้บวกแต้มกัน ถ้าได้ศูนย์คะแนนเลย น้อยมากเลยนะคะ คนไข้ที่จะได้ศูนย์คะแนนเนี่ย ก็แค่ให้เขา early ambulation ก็เพียงพอค่ะ แต่ถ้าสมมุติเมื่อกี้บวกเลขได้ หนึ่งถึงสอง แต้ม ก็เป็น mechanical prophylaxis นะคะ ก็เป็น เอส ซี ดี หรือว่าใส่เป็น stocking นะคะ หรือใส่ อี บี นะคะ ส่วน สามถึงสี่ แต้ม ควรจะเป็น pharmacoprophylaxis หรือ mechanical prophylaxis อย่างใดอย่างหนึ่ง อย่างน้อยต้องมีอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะ แต่ถ้าได้ ห้า แต้มขึ้นไป ควรจะรวมพลังค่ะ สองอย่างเลย pharmaco บวก mechanical ค่ะ ถึงจะช่วยคนไข้ได้ดีค่ะนะคะ ส่วนในเคส trauma นะคะ ตาม guideline เขาก็ suggest ว่าให้ prophylaxis เช่นกัน จะใช้เป็น Caprini score เหมือนเมื่อกี้ก็ได้นะคะ หรือของที่เรานะคะ เราใช้เป็นเรียกว่า Greenfield Risk Assessment Profile Score นะคะ อันนี้ก็จะมีในเว็บไซต์ของ Trauma แล้วเดี๋ยว คือจะพยายามให้น้องทำทุกเคส ต้องทำทุกเคสแหละค่ะ ถ้าเคสไหนไม่มีให้ขอเลยนะคะ ให้บอกคุณหมอได้เลยว่าเคสนี้ไม่มีการ prophylaxis เกิดขึ้น ไม่มีการปริ้นไอ้เจ้าตัวนี้มาแปะนะคะ ซึ่ง ก็จะเป็นการให้คะแนนเหมือนกันค่ะ แต่การให้คะแนนนี้มันจะเป็นตาม mechanism ของ injury มากกว่านะคะ ก็ก็ สิ่งที่ได้แต้มก็คือตั้งแต่ underlying iatrogenic factor อย่างเช่นพวกพวกที่เขา มี surgical procedure มากกว่า สอง ชั่วโมง หรือว่ามี central line อะไรเงี้ยก็จะได้คะแนนไปนะคะ ก็นอกจากนั้นที่สำคัญก็คือไอ้เจ้าตัว guideline เนี่ย checklist ตัวนี้มันมีเรื่องของ mechanism injury มาเกี่ยวข้องด้วย ก็คือเป็น เอ ไอ เอส score นะคะ ซึ่งเป็นการบาดเจ็บ specific ต่อ chest ต่อ abdomen หรือว่าพวก fracture ต่างๆนะคะ คุณหมอเขาก็จะทำ checklist ไป เมื่อบวกแต้มมา ถ้าสมมติมากกว่า สิบ คะแนนณวันนั้นก็ควรจะพิจารณา prophylaxis เลยนะคะ ก็คือควรจะเป็น pharmacoprophylaxis นะคะ เดี๋ยวเราจะให้รายละเอียดเกี่ยวกับยาต่อไปนะคะ แต่ว่าตอนนี้ก็คืออยากจะบอกว่าถ้ามากกว่า สิบ คะแนนควรรีบ prophylaxis ทันที แต่ถ้าสมมุติบวกแต้มลงมาแล้วได้น้อยกว่า สิบ คะแนนทำยังไง ถ้าเขาอยู่มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และไม่สามารถเดินเหินได้เหมือนคนไข้ปกติ เออไม่เหมือนคนปกติทั่วไป นอนติดเตียง โดน restrain อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ควรมีการ prophylaxis เช่นกัน เมื่อเขาอยู่กับเรามากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพราะฉะนั้นเตียงไหนที่มากกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต้อง prophylaxis นะคะ ก็ เราก็จะต้อง checklist ก่อน ก่อนที่จะให้ยานะคะ คุณพยาบาลก็อาจจะต้องช่วยดูด้วยว่าคนไข้นั้นมี active bleeding ตรงไหนหรือเปล่านะคะ หรือว่ามี indication อื่นๆ contra indication อื่นๆ อย่างเช่น traumatic brain injury หรือ spinal cord injury นะคะ ซึ่งแต่ว่าการ injury นี้ไม่ใช่ว่าให้ไม่ได้เลยนะคะ ถ้าสมมุติสิ่งที่ injury แล้วได้รับการแก้ไขหรือไม่มี bleeding เพิ่มเติมแล้วนะคะ สามารถให้ยาเพื่อ prophylaxis ได้เช่นกันนะคะอ่ะมาดูวิธี prophylaxis ละทีนี้ mechanical นะคะ หนึ่ง elastic compression stocking ถามว่ามันช่วยยังไง เมื่อใส่ stocking มันจะมีแรงบีบใช่ไหมคะ มันก็ลดลด diameter ของ vein นะคะ ลด cross section ของ vein เวลาคนไข้นอนเฉยๆ ปกติ vein มันก็ค่อนข้างขยายเนาะเขาก็ลด cross section ของ vein ทำให้ venous return อ่ะมันดีขึ้นนะคะ increase velocity ของ blood venous blood flow ได้ดีขึ้น เลือดก็จะ stasis ลดลงนะคะ การ compression ก็มี paper บอกว่า สามารถลด สามารถลดได้จาก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เป็น สิบสามเปอร์เซ็นต์นะคะ ก็ประมาณครึ่งหนึ่ง ฟังฟังดูทุกอย่างเป็นครึ่งและครึ่งและครึ่ง ครึ่งไปเรื่อยๆ ก็จะไม่มี ดี วี ที และ พี อี เองค่ะ ต้องให้ทุกคนช่วยกันนะคะ ก็ทีนี้ ถ้าเราจะทำเนี่ย stocking เรามีไม่เพียงพอหรอก ไม่ไม่ใช่ทุกคนมี stocking ของที่เราก็ apply ใช้ก็คือเป็นพัน elastic bandage นะคะ แต่สิ่งสำคัญก็คือ หนึ่ง ต้องเช็คก่อนว่าคนไข้มีปัญหามี contraindication หรือเปล่า คลำ pulse ทุกครั้ง หรือคนไข้ที่แบบมี dermatitis หรือมี edema ที่เยอะๆ อย่างเงี้ยเราก็จะอาจจะต้องระมัดระวังนะคะ ก่อนก่อนพัน อี บี ถ้าคนไข้ผิวหนังค่อนข้างบางอะไรเงี้ยอาจจะใส่เว็บ Webril รองก่อนนะคะ การพัน อี บี ที่เหมาะสมเนี่ยก็ควรจะให้มันเรียงตัวสวยๆ ไม่ยับไม่ย่นนะคะ ไม่งั้นก็จะทำให้เกิดแผลเป็น pressure sore ได้ตามมานะคะ อันถัดมาก็คือการใส่ intermittent pneumatic compression นะคะ เจ้าตัวนี้ก็เป็น augmentation ของ flow นะคะทำให้พวก fibrinolytic activity มันดีขึ้น เพราะฉะนั้น thrombosis ก็จะลดลงนะคะ ก็ลด ดี วี ที ได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวนะคะ ก็แต่ระวังนิดนึง ถ้าคนไข้เป็น ดี วี ที แล้วอย่าไปใช้นะคะ มันอาจจะบีบแล้ว flow พรึสขึ้นไปข้างบนได้นะคะ อันถัดมาก็เป็น foot compression device นะคะ ก็ก็อย่างเช่นคนไข้ที่มีแผลอยู่แถวขาอื่นๆนะคะ ก็อันนี้เป็น alternative ว่าก็บีบแค่บริเวณเท้านะคะ ก็ถ้าเทียบกัน intermittent pneumatic compression device นี่ก็จะดีกว่าตัว stocking นะคะ ถ้าเราหาให้คนไข้ได้เนาะ ทีนี้ pharmacologic prophylaxis ก็ต้องมาชั่งกันว่า thrombosis กับ bleeding อะอะไรมันเยอะน้อยกว่ากัน เพราะฉะนั้นต้องดูดีๆว่าคนนั้นมีมี active bleeding หรือเปล่าก่อนที่เราจะให้ยานะคะ ยาที่เราจะใช้ส่วนใหญ่ในโรงพยาบาลก็มีของเราก็มีอ่า enoxaparin dose ก็คือ ศูนย์จุดสี่ มิลลิลิตร sub Q O D เนาะ bemiparin นะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดสอง มิลลิลิตร sub Q O D นะคะ แล้วก็มีเฮพารินนะคะ เป็น ห้าพัน unit sub Q T I D นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับการทำงานของไตแล้วก็ของของตับนะคะ ก็คือถ้าเป็น kidney function ไม่ดีเราอาจจะมาให้เป็นเฮพารินนะคะ ก็ low molecular weight heparin หรือ enoxaparin หรือ bemiparin มันก็ดีในแง่ของแบบ pharmacologic behavior เนี่ยมันทำนายได้มากกว่า แล้วก็ low risk bleeding มากกว่า แล้วก็ให้แค่ครั้งเดียวนะคะ ก็ให้ง่าย แต่ว่าระวังมันกำจัดทางไตนะคะ นอกจากนั้นก็ตัวอื่นๆก็มีfondaparinux อย่างนี้ก็อาจจะมีใช้ในทาง ortho นะคะ หรือคนที่แบบเกิดปฏิกิริยากับเฮพารินนะคะ นอกจากนี้ก็มีpaper เกี่ยวกับการใช้ยากลุ่ม DOAC นะคะ อาจจะเห็นเยอะขึ้นเรื่อยๆ ในฝั่ง ortho นะคะ เพราะว่ายาทานก็ได้ผลดีค่อนข้างดีมากทีเดียวนะคะ ก็การที่เรา combine mechanical กับ pharmacologic method ในคนไข้ที่มี risk เยอะๆเนี่ย ก็จะช่วยลด risk D V T ได้อีก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเทียบกับการให้ anticoagulant อย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นก็ combine กันก็จะประสิทธิภาพดีกว่านะคะค่ะของเรานะคะก็จะมีการแบบประเมินความเสี่ยงหลอดเลือดดำอุดตันของโรงพยาบาลศรีนครินทร์นะคะ อย่างที่บอกไปต้องมีทุกเคสนะคะ อันนี้ของ General Surgery นะคะ แล้วก็อันนี้ของ Trauma นะคะ ก็ฝากให้ทุกคนช่วยกันเพื่อให้ VTE เราเป็นศูนย์นะคะ สรุปนะคะก็คนไข้ที่นอนโรงพยาบาลก็มี risk thrombosis นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดู risk นะคะ แล้วก็ prophylaxis ให้ดี assess อย่าลืมดูว่า bleeding risk มีอะไรด้วยนะคะ แล้วก็ทำตามโปรโตคอลของโรงพยาบาลเราค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอเคก็ขอขอบคุณอาจารย์ parichat นะครับ ก็ได้รับความรู้ในเรื่องของการ prevent complication ต่างๆนะครับ ส่วนวิทยากรท่านถัดไปนะฮะก็เป็น